การที่จะได้เงิน ตามจำนวนนะครับ ที่ได้อธิบายไป หมายถึงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท เรามีพันธสัญญากับธนาคารแห่งประเทศไทย ห้า ไอ้ ยี่สิบ ปี โดยจ่ายวันละ สี่ บาท เพราะเราซื้อ สี่ แพลตฟอร์ม นะ วันละ สี่ บาท สี่ แพลตฟอร์ม ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา ยี่สิบ ปี นะครับ ก็นั่นแหละ จึงจะ ธนาคารไทยเห็นแล้วว่า ผู้ที่ทำ ก็เป็นลูกบ้าน ลูกบ้านของ องค์การตำบลมหาอำนาจ ซึ่งองค์การตำบลมหาอำนาจนั้น มีหน้าที่ สี่ อย่าง นะฮะ หนึ่งเป็นรัฐสภาเลย เพราะเราจะไม่ใช้ รัฐสภาริมแม่น้ำ ครับ เพราะการโหวตจริงๆสามารถหมุนเวียนไปแต่ละ แต่ละตำบลได้ นะ เพียงแต่มีอุปกรณ์ ไม่ต้องอยู่ที่หรูหราไม่จำเป็น นะเพราะประชาชนเขาโหวตมันมี หน่วยงานที่รับเสียงโหวตของประชาชนอยู่แล้ว นะ แล้วก็ ส่วนทางเอกสารนั้น อีกสามฐานนั้นส่งทางเอกสารได้ นะ จากนายก ก็ส่งมาได้ จากหมู่กลุ่มคณะ สภาต่างๆก็ส่งมาได้ นะ ส่วนดุลที่สี่ที่เป็นดุลของศาสนาพุทธ ก็เป็นองค์กรก็ส่งมาได้เอกสาร นะครับ เอกสารที่ก็ช้าวันเดียวไม่ได้รีบร้อนอะไรไม่ได้รีบร้อนมาก เพราะระบบของผม ต้องสร้างเมือง สี่สไตล์สามสไตล์นั้นเป็นเมือง slow life อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรีบอะไร เพราะเราต้องการให้มนุษย์อยู่อย่างมนุษย์อยู่อย่างศักดิ์ศรีมนุษย์ ส่วนไฮเทค เอ ไอ ทั้งหลาย เราเอามารับใช้ นะไม่ใช่มาให้มันมา ควบคุมเราถ้าถ้าท่านไม่เลือกระบบของผม ไอ้ทุน corporate ทั้งหลายที่มันมีเงินอยู่แล้วมัน ควบคุมเทคโนโลยีอยู่ มันนั่นแหละจะมาควบคุมโลกทั้งหมดถ้าท่านปล่อยเขา คือไม่เลือกของผมอะ ไม่ทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาไม่รู้ร้อนหนาวอะไรทำทำมันอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนงูเหลือมอะ เขาก็รัดในสู่ท่านก็ต้องอยู่ภายใต้ไอ้ทุนเนี้ย นะ แต่ของผมเนี่ยจะให้มันลดลง นะให้มันลดลงให้มีพื้นที่น้อยลง นั่นเอง มีแค่หนึ่งในสี่อีกสามในสี่นั้นกลายเป็นของมนุษย์อยู่มนุษย์อยู่อย่างมนุษย์ ไม่จำเป็นที่ต้องเร่งรีบไม่มีความจำเป็น นะไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเราแบบ slow life ได้ นะเพราะฉะนั้นการโหวตเนี่ย ตามมาแค่หนึ่งวันไม่มีผลเสียอะไรหรอก ก็โหวตล่วงหน้าสิ ถ้าถ้าเพื่อให้ทันเหตุการณ์แล้วก็คิดล่วงหน้าก่อนได้โหวตล่วงหน้าก่อนได้ วันเดียวมันก็เอกสารก็มาถึงกันได้แล้วนะครับ เอาละ อันนั้นผ่านไปเรื่องการเป็นรัฐสภา ส่วนเรื่องการเป็นธนาคาร ของ องค์การตำบลมหาอำนาจ ก็คือตำบลทุกตำบล ทำหน้าที่เป็น ธนาคาร ซี บี ดี ซี เพราะฉะนั้นเงินของประชาชนบัญชีของประชาชนมันอยู่ที่ธนาคารหมดเรียบร้อยแล้ว เงินเข้าเงินออกเงินอะไรเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วเงินที่ประชาชนจะได้เนี่ย สมมติได้ ทำดีลตกลงกับต่างประเทศแล้ว ติดต่อแล้วได้ยี่สิบประเทศขึ้นไปเนี่ย ที่พอได้ยี่สิบประเทศเราจะพิมพ์เงินคนละสี่ถึงสิบหกล้านเนี่ย นะครับหรือสามสิบสองล้านเนี่ย ไอ้เงินที่พิมพ์ไม่ได้พิมพ์เข้าไปในตัวเลขแล้วมีสิบหกล้านสิบสองล้านเลยนะครับ อ่า ต้องบอกว่า มันเป็นสิทธิ์ สิทธิ์ที่จะนำ มูลค่าเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ การเงินโลกเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์เฉย เพราะนั้นจะใช้ไม่ใช้มันไม่มีดอกเบี้ย เงินแบบนี้เกิดมาจาก ที่ไม่มีดอกเบี้ย นะครับมาแบบไม่มีดอกเบี้ยดังนั้นไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระนะครับเห็นภาพนะฮะ เพราะว่าเงินนี้เป็นเงินเป็นสิทธิ์ สิทธิ์ที่จะพิมพ์เงินเข้ามาในระบบ อ่า มันจึงไม่มีดอกเบี้ย หวังว่าผมเข้าใจ ตรงนี้มีเด็ก อะไรไปครับที่นั่งคุย เอาละครับ เงิน ที่ได้คนละ สิบหกล้านนะฮะท่านคิดว่าเป็นเงินที่แบบใส่ถุงกระสอบ ใส่ถุงกระสอบมาให้นะฮะเป็นแบงค์ใส่ถุงกระสอบให้อ่ะแล้วก็แจกเหมือนแจกของบริจาค อ่าคนนี้เขาแถวมาเอารับไปคนละทีนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือท่านจะได้สิทธิ์ ที่จะใช้ มูลค่าของ เงิน นะ สิทธิ์ที่จะใช้มูลค่าเงินแล้วมันมีสิทธิ์เนี่ยมันมีหน้าที่ต้องไปใช้อยู่แล้ว เป็นเงินที่มีหน้าที่ไว้เรียบร้อยที่ต้องไปใช้ใช้อะไรก็ไปดู ผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับ สมมุติว่าท่านได้สิบหกล้านเนี่ย แปดล้านเนี่ย แบ่งครึ่งหนึ่งอยู่ในประเทศไทย อีกแปดล้านไปอยู่ต่างประเทศเพราะเพราะประเทศต่างๆเขา เป็นผู้ทำให้เราได้เขาก็ได้ด้วยครึ่งหนึ่ง พูดง่ายๆเขาก็ได้ด้วยครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้น เงินของเราเนี่ยมันจะถูกแบ่งสองส่วน ไปอยู่ในประเทศครึ่งหนึ่ง อยู่ต่างประเทศครึ่งหนึ่งนั่นหมายว่าเราต้องเป็นผู้ลงทุน ในต่างประเทศ ด้วย นะครับไปลงทุนอะไรก่อนดูในประเทศก่อนในประเทศเนี่ย เงินแปดล้านเนี่ย ล้านแรกเนี่ยเป็นเงินที่ต้องจ่ายก่อนเลยเป็นภาษีถือว่าเป็นภาษีรายได้บุคคล เพราะท่านมีเงินตั้งสิบหกล้าน นะฮะ ถือว่าท่านมีรายได้อะ เราตีเหมารวมเลย อ่ะอันนี้เหมารวมเลยนะฮะเป็นหนึ่งล้านต้องจ่ายภาษีหนึ่งล้านไป ตีรายได้บุคคล แต่ภาษีแวตยังจ่ายเหมือนเดิม หนึ่งล้านก็ แล้วรัฐเพื่อรัฐจะเอาเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปสร้างเมืองสี่สไตล์ไง นะรัฐต้องไปสร้างเมืองสี่สไตล์กระตุ้นเศรษฐกิจ พอสร้างเมืองสี่สไตล์เสร็จปุ๊บก็ต้องสร้างบ้านให้ประชาชนเพราะฉะนั้นล้านที่สองเนี่ยเป็นการสร้างบ้านของประชาชน นะครับ ล้านที่สองสร้างบ้าน แล้วก็ ล้านที่สองอาจจะล้านที่สองกับสามเนี่ยสร้างบ้าน ยานพาหนะ อ่าเครื่องมือสื่อสาร อะไรแล้วแต่เป็นความบันเทิงของประชาชนในบ้านของท่านอะ ที่ก็สองล้านก็ได้นะ ต่อมาล้านที่สาม ล้านที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ย นะล้านที่สามก็ไปลงทุนในอุตสาหกรรมการเกษตร นะล้าน ต่อมาลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตลงทุนอุตสาหกรรมการบริการ ลงทุนในอุตสาหกรรม รักษาสิ่งแวดล้อมโลกทั้งสี่อุตสาหกรรมสี่อย่างนะครับ นะฮะ ก็เป็นเจ็ดล้านขึ้นไปละดู ใช่ไหมครับ ลงทุนก็ไปสี่อย่างเจ็ดเจ็ดล้านละเหลือเหลือเหลืออยู่หนึ่งล้าน อ่า ไอ เป็นเงินหนึ่งล้านนี่เป็นเงินที่กระตุ้นเศรษฐกิจละ เป็นเงินที่ท่านสั่งคำสั่งซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดิน เป็นเงิน เงินที่ท่านจะใช้และกระตุ้นละ ใช้ได้ท่านได้ใช้จริงๆเงินหนึ่งล้านบาท ตรงนั้นเป็นภารกิจหมดเลย เป็นเงินภารกิจที่ท่านต้องไปจ่ายเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์โดยการสร้างระบบการค้า ใหม่ขึ้นมานั่นเอง แล้วทุกคนก็สั่งซื้อสินค้าใหม่ ตามเทอมนะ ซื้อสินค้าใหม่ตามเทอม ก็คือต้องจ่ายเงินก่อนล่วงหน้าพอได้เงินหนึ่ง ล้านเนี่ยล้านที่แปดคือเงินจ่ายล่วงหน้าที่ท่านต้องจ่ายจะจะซื้ออะไรก็ต้องจ่ายล่วงหน้าล่วงหน้าไปก่อน อย่างเงี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็จะเดินพอเศรษฐกิจเดินปุ๊บท่านไปลงทุนในอุตสาหกรรมการเกษตรลงทุนในอุตสาหกรรมทั้งสี่ก็จะเป็นกำไรกำไรส่งคืนท่าน ท่านเป็นทั้งผู้ซื้อด้วยผู้ใช้บริการด้วย เป็นเจ้าของด้วยลงทุนด้วยอย่างเงี้ย นะมันก็จะมีตัวเลขบัญชีหมุนเวียนกัน ทำให้ระบบเศรษฐกิจมันเดิน มันทำให้เกิด เวลมูลค่าขึ้นหลังจากที่เศรษฐกิจมันเดินหลายรอบ ก็จะเกิดเวลเป็นมูลค่าขึ้นมาไอ้เวลมูลค่านี่แหละครับ เมื่อใช้เวลาสี่สิบปี ตามเทอมเราต้องสี่สิบปี เมื่อใช้มูลค่าสี่สิบปีมันก็จะเป็นเวลที่มีมูลค่าสูงกว่า สูงกว่าที่ ที่ประชาชนได้ได้มาสิบหกล้านอ่ะ มันจะสร้างสูงกว่า ในระยะสี่สิบปี อันเนี้ย เป็นอย่างนี้ที่ออกแบบไว้ มันจึงไม่มี เอ็น พี แอล มีแต่ทุกคนมีกำไรไปตลอด จาก แปดล้าน ท่านก็จะมีกำไรเพิ่มไปเรื่อยๆนะ มาจากสี่อุตสาหกรรมที่ท่านไปลง เป็นอย่างนี้ฮะนะผมว่าคงเห็นภาพนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างของการฉายภาพให้ ให้เห็น นี่คือการเงินแบบใหม่ที่ เราไม่รู้จักกัน ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ มันเป็นการเงินที่ เมื่อทำข้อตกลง เมื่อทำข้อตกลงแล้วนะฮะ ในเทอมสี่สิบปี ในเทอมสี่สิบปีทำไมสี่สิบปีเพราะว่า คนเมื่ออายุยี่สิบถึงหกสิบมันใช้เวลาสี่สิบปีไงในการสร้างเนื้อสร้างตัว แต่พอครบหกสิบอายุหกสิบแล้วก็เกษียณละ พอเกษียณแล้วก็เป็นภาระของรัฐก็จะมีคนแก่เยอะ คนหนุ่มต้องมาเลี้ยงคนแก่เงี้ย มันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เพราะทุกเพราะทุกคนมีเงินเลี้ยงตัวเองแล้วมีกำไรกำไรมาตลอด ดังนั้นเงินที่ท่านมีอยู่ นะฮะสิบหกล้านเนี่ย มันจะช่วยเป็น ช่วยเขาอะนะ ส่วนต่างประเทศก็เหมือนกันก็ทำทำนองเดียวกับประเทศไทยเนี่ยทำทำนองเดียวกัน ไปทำทำนองเดียวกัน นะ ทำอย่างไรจะให้มัน ทำอย่างไรให้มันมีเงินขึ้นเรื่อยๆไปให้มัน ไม่ให้มันถูกเป็นค่าลบอ่ะให้มันบวกไปเรื่อยๆไม่ต้องบวกมากบวกได้น้อยแต่ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องการให้บวกมากต้องการให้บวกได้น้อยแต่ไปเรื่อยๆไปด้วยกัน เหมือนเพื่อนกัลยาณมิตรอ่ะ เราเอาแบบเอาเพื่อนกัลยาณมิตร มากกว่าที่จะเอา ศัตรูหรือเพื่อนทางการค้าที่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดกับ ทาสแรงงาน ที่เป็นทาสผูกขาด เราไม่ต้องการสร้างชนชั้นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นในระบบการค้าผมจึงไม่ใช่ระบบการค้าแบบทุนนิยมไง มันเป็นระบบการค้า พอเพียงจิซึม อ่ะ พอเพียง นะฮะ สร้าง สร้างชนชั้นกลางไม่สร้างชนชั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดกับคนจนผูกขาด มันแตกต่างกันตรงนี้นะไม่ใช่ทุนนิยม มันเป็นทุนสมมาตร นะรายละเอียดไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละวันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมให้เห็นว่า เงินของท่าน เมื่อนำมาลงทุน ก็จะมาลงทุนในระบบการค้าแบบนี้แหละครับ ก่อนจะลงทุนการค้าอย่างนี้ท่านก็ ส่งไปแสดงเจตจำนงอะ บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ส่งใบแสดงเจตจำนงมานะ ทีนี้ก็จะได้เอาใบแสดงเจตจำนงไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างอยู่ในมือประชาชนหมด นะเพราะกฎหมายความมั่นคงคืออำนาจสูงสุดคำสั่งรัฐาธิปัตย์นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามที่ออกแบบไว้ ก็เชิญท่าน ส่งลงทุนส่งใบแสดงเจตจำนง นะเพื่อเปลี่ยนประเทศโดยไม่ต้องไปต่อสู้ทำลายล้างด่าทอว่าใคร ไม่ต้องเพราะที่นี่เป็น ทางอริยะและประเสริฐ นะ ไม่ต้องไปทำตามม็อบ ไม่ต้องไปทำตาม แรงเชียร์พรรคการเมืองทั้งหลายที่หลอกล่อ พอกันทีจบกันแล้ว ยุคสมัยเก่า ที่ประชาชนถูก หลอกล่อให้ไปหลงเชื่อ นะพอกันได้แล้วเลิกกันได้แล้ว ประชาชนก็ควรจะแสดงแสดงตนเป็นประชาชนฉลาดฉลาด ด้วยการติดธงชาติไทยมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์เท่านั้นแหละ นะพรรคการเมืองก็จะอาย ไม่กล้าเข้าไปหาหรอกเจอธงชาติ นะ ธรรมาธิปไตยรับรอง ขอให้ทั้งประเทศเป็นเช่นนี้ตื่นตัวทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้ แค่นี้ประเทศก็เป็นประเทศไทยตัวจริงแล้ว แล้วทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ทำง่ายๆนั่นเองของง่ายๆของกล้วยๆทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่เคยทำอ่ะ ไอ้ไม่เคยทำไม่ได้หมายความว่ามัน มันทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าไม่คุ้นชินไม่เคยทำ และการที่แนะนำให้ทำมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่ท่านจะทำอ่ะ ที่ท่านจะทำก็คือไปตามม็อบ ไปตามพรรคการเมืองอย่างเงี้ย นะอันนี้คือสิ่งที่ผิด นะฮะหรือ เอาไม่รู้จะพูดงานแล้ว ก็เรียกว่า ไม่อยากจะอ้อนวอนอะ <laughs> ไม่อยากจะอ้อนวอนแล้ว ก็เรียกว่า ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะให้ท่านได้มากมายเท่ากับ เส้นทางอริยประเสริฐนี้ของแอดธรรมาธิปไตยนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ประชาชน เป็นผู้ที่ ได้อย่างเดียว มันถึงเวลาที่ต้องได้ความมั่งคั่งไง ออกจากวงจรอุบาทมาพบความมั่งคั่ง ที่ตัวเองเป็นผู้สั่งกำหนด ท่านจะภูมิใจมากกว่าที่ได้เลือก ระบบ ที่ดีให้กับตัวเอง แล้วก็พาหลุดออกจาก วงจรอุบาทที่ติดกันมานาน โดย ไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดพาออกได้เลย นอกจาก ท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันที่เป็นตายเท่านั้นเองจึงจะสั่งกำหนด ด้วยใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง เอาละผม แรงงานชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็มาขอ challenge ระหว่างรถแบบหนึ่งกับรถแบบสองของชาวบ้าน ท่านจะเลือกกันไหน ก็ พิจารณาดูนะฮะ หวังว่าคงเลือกได้ถูกนะครับ เอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ